กลับมาช่วงนี้เรื่องใหญ่ต้องขยายค่ะวันนี้เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทยพร้อมกับหน่วยงานต่างๆค่ะ
ค่ะ
มีการเตรียมเรื่องของถุงยังชีพพระราชทานเพื่อที่จะได้นำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยได้อย่างทันท่วงทีนะคะโดยกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมจัดขึ้นที่บริเวณกองการบินศูนย์การเคลื่อนย้ายกองทัพบกนะคะมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทยพร้อมกับกำลังพลทหารจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ข้าราชบริพารวังเทเวศไทยอาสาป้องกันชาติอาสายุวกาชาดอาสาสมัครกาชาดรวมทั้งนี่เลยค่ะนักแสดงและผู้ประกาศข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะไปร่วมบรรจุถุงยังชีพพระราชทาน
ค่ะ
ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ถุงค่ะแบ่งเป็นถุงยังชีพพระราชทานสำหรับพระสงฆ์นะคะสองร้อยห้าสิบ ถุงและถุงยังชีพพระราชทานสำหรับประชาชนทั่วไปอีก ห้าพัน ถุงซึ่งจะถูกบรรจุเอาไว้ในถุงที่มีสีสันแตกต่างกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะมาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะถุงยังชีพพระราชทานแต่ละสีเนี่ยบรรจุอะไรไว้ข้างในบ้างวันนี้รายการของเรามีคำตอบนะคะสำหรับถุงยังชีพสีม่วงอ่าแล้วก็สีส้มเนี่ยนะคะเป็นของผู้ประสบอุทกภัยทั่วไปข้างในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสิ่งของยังชีพไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดรายการเนี่ยนะคะทีนี้ไปดูในส่วนของสีน้ำตาลกันบ้างดีกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับพระภิกษุสงฆ์ค่ะในพื้นที่ประสบอุทกภัยคือนอกจากจะบรรจุอาหารแล้วก็ของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีสิ่งของจำเป็นสำหรับพระภิกษุสงฆ์ด้วย
ค่ะ
แล้วก็สำหรับถุงยังชีพพระราชทานที่ไม่ใช่เพียงบรรจุสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของผู้ประสบอุทกภัยเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังเป็นสัญลักษณ์แห่งขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับผู้ที่ประสบภัยในการก้าวผ่านช่วงเวลาวิกฤตที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
มูลนิธิเพื่อนพึ่งพาก็เป็นสะพานบุญมูลนิธิหนึ่งนะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยท่านใดที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมสมทบทุนกับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาซึ่งรายได้ทั้งหมดที่จากผู้บริจาคเนี่ยก็คือนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยหมดเลยนะครับผ่านภารกิจด้านต่างๆเพราะฉะนั้นสามารถที่จะบริจาคเข้ามาที่มูลนิธิได้ท่านใดที่อยากติดตามข่าวสารก็เข้าไปในเว็บไซต์ของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟรนด์ส ออฟ พา ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าไปใน Facebook ของมูลนิธิก็ได้เพื่อรับฟังข่าวสารต่างๆของมูลนิธิครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ